บรรยากาศครับพี่น้องฝนตก สวยงามทีเดียว มาหาเบิ่งเฮ็ดละพี่น้อง ไป
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุภูสุคนสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวครับช่างอ้อม OFFICIAL ครับ พ้อกันช่วงเช้าๆวันที่ 28 สิงหาคม 2567 ครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาเลาะป่าคือเก่าล่ะพี่น้อง เลาะป่าเบิ่งเห็ดครับฝนตกแห้ง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับจะได้เห็ดหยังครับไป เอาครับพี่น้องแหกหมาน เห็นไหมครับ เห็ดยูคา ครับเห็ดยูคาลอยออกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเลาะเบิ่งซื่อพี่น้องว่าสิมีบ่นะครับเพราะฝนมันตกหลายมื้อ ก็เลยมาเลาะเบิ่งครับไปครับเก็บต่อครับพี่น้อง เอาต่อพี่น้อง โอ้เกิดอยู่ กลางเดือนนี่ตัวนี้ เอา พอได้เล่มบ่พี่น้องสิหมานว่าไปครับไปเบิ่งกัน เก็บต่อพี่น้องหนึ่งดอก งามๆพี่น้อง ไปครับ เก็บต่อครับพี่น้องโอ้ยมองยากเลยบัดเฮ็ดโอ้ พุ่นดอกหนึ่งพี่น้องเห็นแตะขาอยู่พุ่น เลยกายมาครับพี่น้องไป หาย่างไปเบิ่งดูแม่นบ่ ว่าแม่นแหละครับเนี่ยเปิดหมวกออกโอ้ยแม่นครับขาใหญ่ๆเลย นี่ครับ ป่านี่พิกัดบ้านฉางครับระยอง นะครับไป เก็บต่อครับพี่น้อง สองดอกสวยๆเลย งามพี่น้อง ไป เก็บต่อครับพี่น้องเนี่ย ย่างกายเฮ็ดพี่น้องเลย บ่ตัดขาได้ครับ อย่าดราม่าเด้อบ่ตัดขา ไป เก็บต่อครับพี่น้องโอ้ดอกงามเลยป่ะ เบิ่งพี่น้องเลยนี่นะ เงา เป็นเงาเลยพี่น้องเลย อึ๊บ งามงามพี่น้องเลย มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว พาพี่น้องเก็บกันโอ้ยเอ้า เงาเลยพี่น้องเลย ข้างล่างบ่มีบ่โอ้ไปใส่ละอันนี้ก็ได้ อ่ะตาลายแน่ละพี่น้องอ่ะ เงาเลยพี่น้องโอ้ย ฝนตก ระยองมันฝนมันตกดีครับก็เลยมาเบิ่งก่อน นี่ครับโอ้ย ใส่ตะกร้าก่อน งามเลยครับโอ้ยผลของพลทั้งพ่นก็มีครับ อันนี้ก่อนเอา ตัวดอกอวบๆเลยพี่น้องไงพุ่นนะไป เอาเก็บต่อพี่น้อง ครับพุ่น เห็นมาพี่น้องไงเปีย ดอกงามๆ ความ ขึ้นมาอีก เห็นมันเนาะพี่น้องไง มันอยู่สูงโอ้ยไปละหัวไปไหนล่ะโอ้ยกิ่งลงมาเลยละหัว หัวรุดต่ำโอ้ยเก็บเห็ดไหมกี่ลายครับพี่น้องเลย เก็บต่อครับพี่น้อง ดอกงามๆ
โอ้ยพี่น้องเลย งามคักเห็ดมื้อนี่ เก็บต่อครับพี่น้อง งามครับ ต่อ ดอกมันม่วงดำคักครับ มองยาก โอ้ย นี่เหรอ ต่อหน้าพี่น้องเอ้ย บ่เห็นพุ่นนะ งามๆเลย เก็บต่อครับพี่น้อง ปาดนี่ พามๆเลยพี่น้องเอ้ย หมานคือเก่าล่ะพี่น้อง เอา เก็บเอา เก็บเอา เป็นเงาเป็นเงาเลยพี่น้องพุ่นนะ หมานแล้ว หมานแล้วพี่น้องเอ้ย หาดีๆ ไป เก็บเอาพี่น้อง เอ้ย ของผมมาเก็บมื้อนั้นแหละครับ ที่ว่าข้างทาง กลางทางครับนี่ เหลือคือเก่าพี่น้องเอ้ย เห็นไหมครับพุ่น เกิดเป็นเงาเป็นแถวไปอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปเก็บ เล็มหมู่นี้กันพี่น้อง เล็มเอาก่อน ทางด่วนก็ยังบ่ได้ไปดอกพี่น้อง เห็นคุณนายสู้ว่าฝนตกแฮงว่าซั่น ว่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งมื้อหลังพุ่นล่ะพี่น้อง นี่มาระยองกันพี่น้อง เพราะว่าฝนตกแฮง ลุงโทรมาบอก ก็เลยมาเบิ่งพี่น้อง เอาล่ะ ที่เห็นหลายอยู่มองมานี่นะ เอา เก็บเอา หัวเหลี่ยมโมงๆ ปัดคนหัวล้านไป ปันคนไทยล่ะพี่น้อง หัวเห็ดเหลี่ยมโมงๆ ปันหัวคนไทยไป โดนฝนนะ งามเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย หาอีกบัดนี้ หมดไป หมดแล้วก็ไปต่อ เก็บต่อครับ เก็บไปเรื่อยๆ มาเลย บึ๊บ โอ้ย ค่อยเก็บพี่น้อง เดี๋ยวหัวมันหลุด เห็ดอันนี้มันหัวหลุดเร็ว ใส่ตะกร้าแล้วเก็บอีก ลามมาทางนี้ บับ ครับ โอเค เก็บเอาครับพี่น้อง โอ้ย นี่ก็เก็นบานล่ะ ออกแต่หึงบ่ งามเลยพี่น้อง มันมานแล้วพี่น้องมื้อนี้ มานแล้ว มานแล้วพี่น้องเพีย สวยงามทีเดียวเชียว ต่อครับ สองดอก โอ้ย สามดอกข้างใน ครับ ลึบไปช้าๆ นี่หนึ่งดอก อ่ะ งามๆ พี่น้องเลย ไป ต่อ ต่อครับ สวยแล้วพี่น้อง เก็บต่อครับพี่น้อง ปึ๊บหนึ่งดอกงาม ต่อครับเจ้าที่นอนเฝ้าเลยเห็นไหมครับ ขอซะ ให้คนกินละบาดเนี่ยกินแล้วก็ให้คนกิน ไปเก็บต่อครับพี่น้อง ดอกงามเลย โอ้ย เก็บบางนี่ก็ลืมกดถ่ายพี่น้องเลยไป เก็บต่อครับพี่น้องเรียงกันเลย ปั๊บ ใส่ตะกร้าเนี่ย งามๆเลยพี่น้องไป เก็บมือในเขากระตาก่อน เก็บพวกนี้เข้าตะกร้าก่อน งามพี่น้องเลยหมานแล้วมือนี่ คุณนะ ข้าวเดียวคุณนะครับหมานแล้วข้าวเดียว ต่อครับ โอ้ยดอกงามเลยพี่น้องเลย ดอกงามเลยดอกหน่อยก็เอาไว้ครับมาเก็บมือหน้า ไป เก็บต่อครับพี่น้องโอ้ยหัวหลุดโอ้ยโดนใหม่ เอ้ย ไปเก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง มีคนเข้ามาดอก เนี่ย ไปดอกน้อยก็เอาไว้ สวยเลยพี่น้องเอ้ย สวยมันหมานดะ ไปเก็บต่อครับพี่น้อง โอ้ยหัวหลุดอีกละ เฮ้ย เก็บเห็ดไหมขี้ลายคักเนาะพี่น้อง ไปเก็บเอาเรื่อยๆมันหมานละพี่น้องมื้อนี้ อึ๊บโอ้ ไปต่อเลย เอาต่อเลยเอาต่อเลยเนี่ย อึ๊บ พี่น้องเห็นปะ ถ่ายใกล้ๆพี่น้องเบิ่ง เนี่ยหมานเลยพี่น้องเลยมื้อนี้ ไป เก็บต่อครับพี่น้อง ไปเขียนอีกโอ้ยมันเกิดนั่นนี่ โอ้ มันลอยเกิดอยู่ในป่ายาพี่น้อง โอ้นี่ข้างในน่ะเดี๋ยวเก็บเอาครับ งามๆเลยพี่น้อง ไปครับหากันต่อ เก็บต่อครับอีกสองดอก งาม สิเต็มตาแล้วพี่น้อง ไป เก็บต่อครับพี่น้อง เนี่ย มันไม่ลืบ แอบ มันแอบ ดอกนึง โอ้ มองยากเลยพี่น้องเลย มองยากอยู่ ดอกเห็ดสีม่วงก็เริ่ม โอ้ นี่ดอกนึงเลยพี่น้อง เห็นเห็ดบ่ เห็นเห็ดบ่พี่น้อง เพีย อีก โอ้ย มันแอบอยู่นี่พี่น้อง เอา สองดอกหมดแล้วนี่ เดี๋ยวเอาวางไว้กัน เห็นบ่พี่น้อง มันแอบ มันแอบอยู่อย่างนี้ นี่ไง ดอกใหญ่ๆ ไป เอา เก็บต่อ เห็นไหมบ่พี่น้อง แบกพี่น้องเบิ่งกัน นี่แต่ดอกงามๆ เลย โอ้ย เห็ดออกแต่หึงตรงนี้นะครับ นี่บ่มีคนเข้าพี่น้อง บ่มีคนเข้า โอ้ย เป็นวันธรรมดาซื่อดอกครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยบ่เหลือ ไป ต่อครับ โอ้ สองดอก สองดอกงามๆ ไป ต่อครับพี่น้อง ปั๊บ เก็บเอา อาจสิลง ถ้ามื้อนี้ลงบ่ทันก็เป็นมื้ออื่นลงเด้อพี่น้องเอ้ย ลงคลิป อย่าว่ากันครับ ไป พอได้ไปเฮ็ดงานต่อ เก็บครับ เก็บ เอาเลย มาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ดอกยังไง กายจังได๋วะพี่น้อง พุ้นนะ เบิ่งดอกเห็ด เอ้ย ดอกใหญ่ๆ กายเสยไหมพี่น้อง พุ้นนะ ขาใหญ่ๆ อวบๆ เลย ไป เก็บต่อครับ สองดอกคู่ ไป ไปหากันต่อ เก็บเอาครับพี่น้อง งามเลยพี่น้อง เพีย พุ้นนะ เป็นเงาเลย เอา ค่อยๆ ดึงออกมา พี่น้องเบิ่ง นะพี่น้อง งามๆ เลย เงาใหญ่ๆ เลย ไป เอาต่อ เกิดนำหิน มันเกิดนำหินพี่น้องเอ๋ย โอ้ ทางในมีดอกนี่นะ มันแอบอยู่ข้างในเด้อพี่น้อง หม่องนั้นเคยเกิด มันเกิดอยู่บ่อนหั้นละ ไป เก็บต่อครับพี่น้อง โอ้ย ดอกเห็ด อ่อนครับพี่น้องเนี่ย โดนฝนหัวเหลี่ยมม่อง ไป ต่อเลยครับ งามเลยพี่น้องเอ้ย ต่อครับ เกิดอยู่ โอ้ย นี่มันแห้งหมดแล้วพี่น้อง มันเกิดแล้วมันฝนบ่ตก ฝนมันจะตกใส่นี่แหละ เอา เก็บเอาพี่น้อง ครับ ใช่ละ เนี่ย งามพี่น้อง ดอกนี้ สวยงามทีเดียวเชียว ไป เก็บครับพี่น้อง โอ้ย มาดูดิล่ะ เก็บเห็ดอีกแล้วมือนี่ เห็นไหมพี่น้อง เอ้ย ไป หมานนะพี่น้อง อันนั้นละ อีเต็มตาเหรอ โอ้ คักๆ อยู่มื้อนี้พี่น้อง ไปครับ เก็บต่อครับพี่น้อง โดนฝนงามครับพี่น้อง ในดอกเห็ด ไป เก็บต่อครับ ครับ ครับ ดอกเห็ดมีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเนี่ย เบิ่งเอาเพีย ปั๊บ มีแต่ดอกงามๆ เห็นบ่พี่น้อง